คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะเราได้เล่าประวัติถึงการกำเนิดสถานีรถไฟกรุงเทพหรือว่าสถานีหัวลำโพงไปแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่ารถไฟเนี่ยจะมีเพียงแค่สถานีอย่างเดียวก็ไม่สามารถวิ่งบริการได้ใช่ไหมคะวันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปย้อนประวัติศาสตร์ย้อนดูประวัติการเดินรถไฟตั้งแต่นู่นเลยค่ะยุคหัวรถจักรไอน้ำจนถึงปัจจุบันจะเป็นอย่างไรนะคะติดตามรายงานจากคุณเยาวลักษณ์โบราณมูลผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยค่ะ
เสียงระฆังเป็นเอกลักษณ์ที่อยู่คู่กับสถานีรถไฟมาช้านานนะคะ เช่นเดียวกับสถานีรถไฟหัวลำโพงแห่งนี้ที่อยู่มา100 กว่าปี เมื่อมีเสียงสัญญาณระฆังดังขึ้นเมื่อไหร่นะคะ ย่อมหมายความว่าการเดินรถกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ เมื่อพูดถึงระบบรางคงไม่ใช่แค่สถานีรถไฟเท่านั้นที่เป็นองค์ประกอบสำคัญ แต่ยังรวมถึงทางรถไฟและหัวรถจักรที่มีความสำคัญด้วย ย้อนไปดูก่อนที่กิจการรถไฟจะถือกำเนิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2398 รัฐบาลอังกฤษขณะนั้นได้ให้เซอร์จอห์นบาวริงผู้สำเร็จราชการเกาะฮ่องกง อัครราชทูตผู้มีอำนาจเต็ม เดินทางมาเจรจาขอแก้ไขสนธิสัญญาทางราชไมตรีกับไทย ซึ่งครั้งนั้นได้อัญเชิญพระราชสารและเครื่องราชบรรณาการของสมเด็จพระนางวิกตอเรียแห่งสหราชอาณาจักรอังกฤษ เพื่อทูลเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โดยมีราชบรรณาการชิ้นหนึ่งเป็นรถไฟจำลองย่อส่วนจากของจริง ประกอบด้วยรถจักรไอน้ำและรถพ่วงครบขบวนเดินบนรางด้วยแรงไอน้ำซึ่งราชบรรณาการในครั้งนั้นสมเด็จพระนางวิกตอเรียทรงมีพระราชประสงค์จะให้เป็นเครื่องดลพระราชหฤทัยในหลวงรัชกาลที่ 4 ทรงคิดสถาปนากิจการรถไฟขึ้นในราชอาณาจักรไทย จนท้ายที่สุดกิจการรถไฟก็บรรลุผลสำเร็จในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงมีประกาศพระบรมราชโองการสร้างทางรถไฟสยามตั้งแต่กรุงเทพถึงเมืองนครราชสีมาลงวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2433 หลังจากนั้นในปี พ.ศ. 2439 การก่อสร้างทางรถไฟสายกรุงเทพนครราชสีมาได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงบางส่วนพอที่จะเปิดการเดินรถได้ ในวันที่ 26 มีนาคม พ.ศ.
2439 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จพระราชดำเนินประกอบพระราชพิธีเปิดการเดินรถไฟ ระหว่างสถานีกรุงเทพอยุธยาระยะทาง 71 กิโลเมตรและเปิดให้ประชาชนเดินทางไปมาระหว่างกรุงเทพอยุธยาได้ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2439 เป็นต้นไป ในระยะแรกเดินขบวนรถขึ้นล่องวันละ 4 ขบวนมีสถานีรวม 9 สถานีคือสถานีกรุงเทพ บางซื่อ หลักสี่ หลักหก คลองรังสิต เชียงราก เชียงรากน้อย บางปะอิน และกรุงเก่า การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงได้ถือเอาวันที่ 26 มีนาคมเป็นวันสถาปนากิจการรถไฟสืบมาจนถึงปัจจุบัน ก่อนที่ต่อมามีการก่อสร้างสถานีหัวลำโพงแล้วเสร็จเริ่มใช้งานในวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2459
ในอดีตเนี่ยรถเราก็เดินน้อยๆ เราเริ่มจากการสร้างรถไฟสายแรกก็คือกรุงเทพอยุธยา 71 กิโล เพราะฉะนั้นสมัยก่อนก็เดินวันละ2ขบวนไปกลับใช่ไหมแล้วก็ค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนปัจจุบันเนี่ยก่อนโควิดเรามีขบวนมากถึง 250 กว่าขบวนต่อวัน นะวันนี้เนี่ยเราเปิดเดินนะค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นนะเมื่อก่อนเรางดเดินเลยนะเกือบ3 ปีแล้วเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆวันนี้เราเดิน 78 ขบวนต่อวันนะก็จะเห็นว่าเราเริ่มให้บริการประชาชนฟื้น ให้มีการติดต่อระหว่างจังหวัดต่อจังหวัดมากขึ้น
ต่อมาการเดินรถไฟสายบริการได้เจริญเติบโตขยายเส้นทางต่อเนื่องเป็นระยะจากอยุธยาถึงแก่งคอย มวกเหล็ก ปากช่อง จนกระทั่งในปี 2443 การก่อสร้างทางรถไฟสายนครราชสีมาได้เสร็จเรียบร้อย และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดการเดินรถสายนี้เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พ.ศ. 2443 รวมระยะทางจากกรุงเทพถึงนครราชสีมาทั้งสิ้น 265 กิโลเมตร ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้ารวมกิจการรถไฟเป็นกรมรถไฟหลวง พร้อมกับได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวงพระองค์แรก ซึ่งต่อมาพระองค์ได้ทรงตระหนักดีว่าการใช้รถจักรไอน้ำลากจูงขบวนรถนอกจากจะไม่สะดวกและประหยัดแล้วลูกไฟที่กระจัดกระจายออกมายังเป็นอันตรายได้ พระองค์จึงทรงสั่งรถจักรดีเซลจำนวน2 คันมาจากสวิตเซอร์แลนด์เข้ามาใช้เป็นครั้งแรก ทั้งนี้กิจการรถไฟซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยรัชสมัยของพระองค์ มีทางรถไฟที่เปิดใช้เดินรถรวมทั้งสิ้น 932 กิโลเมตร และกำลังก่อสร้างอีก 690 กิโลเมตร จวบจนปัจจุบันประเทศไทยมีเส้นทางรถไฟที่เปิดเดินรถแล้ว 4,346 กิโลเมตร โดยกว่า100 ปีเรามีสถานีรถไฟหัวลำโพงเป็นศูนย์กลางการเดินรถจากเมืองหลวงไปทั่วทุกภูมิภาค และแม้ว่าในอนาคตอันใกล้นี้จะมีการเปลี่ยนสถานีศูนย์กลางไปยังสถานีกลางบางซื่อ ประเทศไทยก็ยังเดินหน้าก่อสร้างเส้นทางสายใหม่ ระบบรางหลากหลายระบบเพื่อให้รถไฟช่วยกระจายความเจริญลดต้นทุนขนส่งสินค้านำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจของประเทศ ทีมข่าวเศรษฐกิจสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน